สวัสดีครับเพื่อนๆ Amazing ทุกๆคนนะครับ ผมพันนะครับ เอ็น อี ซี ของ แอล ที รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำ Amazing Chapter ของเรานะครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วผมก็เชื่อว่าคุณก็ตื่นเต้นเช่นกัน เพราะว่าคุณกำลังจะเป็นคิวถัดไปใช่ไหมครับ ที่เราต้องเตรียมนำเสนอ ห้า นาทีนะครับการนำเสนอ ห้า นาทีนะครับ คือจังหวะที่ดีมากๆ คือเครื่องมือที่สำคัญมากนะครับในการอยู่ใน BNI ของเรา เพราะว่านี่คือโอกาสที่คุณจะสร้าง visibility นะครับ หรือการมองเห็น แล้วก็สร้าง trust ให้กับเพื่อนใน chapter ครับ เมื่อคุณสร้าง trust ได้นะครับ เพื่อนๆใน chapter ก็จะสามารถส่ง ref ให้กับคุณได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนไปเป็นยอดขายนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้การทำนำเสนอ ห้า นาทีนะครับ จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณได้ยอดธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการดูวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมีการอธิบายขั้นตอนไปนะครับ พอถึงแต่ละขั้นตอนที่คุณจะต้องลงไปทำนะครับ ไปคิดนะครับ ไปวิเคราะห์นะครับ คุณสามารถ pause วิดีโอนี้ไว้ได้นะครับ แล้วก็ลงไปทำทีละ step แล้วคุณก็มา play ใหม่ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำให้คุณทำงานตรงนี้ได้ง่ายมากขึ้น ก่อนที่ผมจะเริ่มนะครับ ผมมีเรื่องราวนะครับที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากจะเน้นกับเพื่อนๆทุกๆคนก่อนนะครับ นั่นก็คือนะครับวันนี้เนี่ยการนำเสนอ ห้า นาทีนะหัวใจสำคัญก็คือเราไม่ได้มา present เพื่อขายของเพื่อนนะครับ แต่เรานะครับมาสอนให้เพื่อนๆรู้จักกับธุรกิจสินค้าและบริการของเรา เพื่อที่จะไปเปิดโอกาสการขายให้กับเรา อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งครับ อันที่สองครับนะครับเมื่อเราทำการ present แบบมืออาชีพนะครับนะครับ จะทำให้คุณสามารถที่จะนะครับได้ trust จากเพื่อนได้เร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียม present การเตรียมสไลด์สำคัญมากนะครับ ข้อที่สามครับผมขอให้ทุกคนซ้อมนะครับ แล้วก็รักษาเวลา ห้า นาทีนะครับ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ เรามี air time ห้า นาทีใช้ให้เต็มนะครับ แต่สำหรับใครที่นะครับไม่ได้ซ้อมนะครับ แล้วพูดไม่จบภายใน ห้า นาที นั่นคือสิ่งที่เสียโอกาสเป็นอย่างสูงนะครับนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ความตื่นเต้นของการทำนำเสนอ ห้า นาทีนั่นก็คือการเตรียมของขวัญ ห้าร้อย บาทนะครับ มาจับฉลากกันนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาดูตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าท่านได้รับลิงก์นะครับนี้นะครับจาก growth นะครับหรือว่าอาจจะเป็น mentor สำหรับสมาชิกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอผมขึ้นตรงมุมขวาบนตรงนี้นะฮะ ผมจะอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปเก็บไว้ตรงนี้ ทุกคนจะได้ดูได้แล้วก็ play แล้วก็ pause ไปได้เรื่อยๆนะครับ ในสไลด์หน้าในในเว็บหน้านี้นะครับ เราจะมีหัวข้อตั้งบนสุดคือ checklist นะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณทำนะครับ checklist ไปทีละจุดนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จในการนำเสนอได้อย่างแน่นอน เริ่มต้นไปเลยครับ มี step ทั้งหมด หก step นะครับนะครับหก step step ที่ หนึ่ง ก็คือดาวน์โหลดไฟล์ คุณสามารถคลิกดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ มันจะลิงก์ไปสู่ Google Drive นะครับ ที่พูดถึงวิธีการทำนะครับนำเสนอ ห้า นาทีนะครับ เป็น Presentation เก้าหน้านะครับ พูดตั้งแต่ mindset นะครับ พูดว่าเราควรจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละ section นะครับ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ใช้ทั้งหมดกี่สไลด์นะครับ ตามที่เราแนะนำนะครับนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ดูก็ได้ หรือคุณจะดูบนหน้าเว็บแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทุกๆคนนะครับ ศึกษาข้อมูลจาก Presentation นี้ก่อน เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับ ภาพรวมทั้งหมดก่อนแล้วคุณค่อยเจาะรายละเอียดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ พอทำอันนี้หนึ่งเสร็จแล้วก็ติ๊กนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะพอติ๊กเสร็จนะครับนะ step นี้ผ่านไปแล้วนะครับ step ที่สองคุณก็มาดูครับว่าบริษัทคุณนะครับเป็นยังไงนะครับ ของผมเองทำ Nu Skin ผมก็ใส่เลยนะครับว่าบริษัท Nu Skin นะครับเปิดปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับห้าสิบสี่ นะครับประเทศ ทั่วโลก นะครับผมทำธุรกิจมานะครับ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับโอเคสินค้าและบริการสกินแคร์ และ Supplement นะครับในตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราเลือกนะครับ แอล ซี ดี เนี่ยผมแนะนำว่าในการ present ห้านาทีเนี่ยเลือก แอล ซี ดี มาแค่ หนึ่ง หรือ สอง แอล ซี ดี พอ จะเป็น แอล ซี ดี ตัวที่คุณโฟกัสนะครับในครึ่งปีนี้หรือในปีนี้นะครับนะหรือเป็นเอาสินค้าหลักของบริษัทคุณนะครับนะถ้าเกิดบริษัทคุณมีสินค้าเยอะแยะมากมายอย่างของผมเนี่ยมีสินค้ามากกว่า สองร้อย รายการมาเล่าหมดนะครับคงฟังไม่จบแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเลือกสินค้าที่โฟกัสมานะผมโฟกัสนะครับที่ Unity นะครับโปรแกรมการลดน้ำหนักนะครับ นะครับกับอีกอันหนึ่งที่ผมโฟกัสคือ Beauty Gadget นะครับ โอเคจุดเด่นแล้วจุดแข็งนะครับก็เป็นจุดเด่นและจุดแข็งของตัวคุณเองนะครับหรือบริษัทคุณหรือสินค้าคุณนะครับตรงนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนๆเราเนี่ยจำเราได้แล้วไปบอกคนอื่นได้ว่าสินค้าและบริการของเราหรือตัวเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะครับผมก็บอกว่าผมเนี่ยนะครับลงนะครับ Forbes Asia นะครับ ในปี สองพันสิบหก นะครับอ่าโอเคนะครับ step ที่สองเรียบร้อยครับเราก็ไป step ที่สามนะครับเป็น storytelling นะครับเราก็จะเล่าเรื่องอะไรนะครับนะครับอย่างเช่น ลูกค้าที่เป็น referral นะครับตัวอย่างนะครับของผมก็คุณธัญญานะครับ คุณธัญญาเนี่ยใช้ตัว Galvanic Spa แล้วก็ Beauty Gadget ผมเยอะมากนะครับคุณกรีนนะครับที่เป็นดารานะครับนะครับก็โน้ตไว้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะไปหารูปอะไรมาทำสไลด์ให้ดูสวยงามนะครับสินค้าเราแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับปัญหา นะครับหย่อนคล้อย ริ้วรอยนะครับ ฝ้ากระ นะครับ ความเรียบเนียน ตรงนี้ผมก็จะโน้ตไว้นะฮะนะครับความประทับใจก็คือใช้ครั้งแรก อ่าจริงๆความประทับใจเป็นมอตโต้ที่ผมพูดกันก็คือสิบนาที ลดริ้วรอยได้ สิบ ปี เป็นต้นนะครับเรื่องที่ผมอยากจะเล่าผมอาจจะยกเคสนะครับบางเคสนะครับที่ที่ลูกค้าเนี่ย feedback กลับมาหรือว่าเล่าเคสที่เราไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้นะครับหรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายได้หรือลูกค้าจะได้งานที่เสร็จไวตามกำหนดอะไรก็ได้ที่เป็นจุดแข็งของคุณเอาเรื่องนั้นมาเล่านะครับผมก็จะเล่าเรื่องของคุณหมอนะครับท่านหนึ่งนะครับที่ เปิดคลินิก นะครับ ทำหน้า แต่ที่บ้าน ใช้เครื่อง Agelok Boost เพราะว่า ง่าย และได้ผลดีอ่ะผมก็โน้ตไว้เตรียมเรื่องที่จะเล่า จะได้ไปเตรียมรูปเขาไปเตรียมแชทที่เรามีโอกาสได้คุยกัน step สามเรียบร้อยครับ เราไป step สี่นะครับ step สี่คือการ looking for ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เวลาเราจะทำ looking for นะครับ อย่า looking for ว่าใครก็ได้ที่อยากจะสร้างบ้านใหม่ ใครก็ได้ที่มี ที่ขับรถยนต์นะครับ ใครก็ได้ที่ ผลิตที่บริษัทมีกล่องไปรษณีย์มันดูกว้างไปนิดนึงนะมันดูกว้างไปนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่เป็น บี ทู บี นะครับ Business to Business นะครับ อาจจะพูดถึงกลุ่มอุตสาหกรรม ชื่อบริษัทนะครับ หรือย่อยไปถึงนะครับแผนกตำแหน่งหรือชื่อบุคคลได้ก็จะเป็นการดีมากนะครับสำหรับคนที่เป็น บี ทู ซี แบบผมเนี่ยเป็น บี ทู ซี นะครับ ผมก็อาจจะต้องย่อยเขาเรียกว่า customer persona นะครับออกบอกบุคลิกให้ชัดเจนว่าเรามองหาคนแบบไหนนะผมยกตัวอย่างนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่าผมมองหาทั้ง บี ทู บี ทั้ง บี ทู ซี เลยนะครับผมอาจจะมองหา คลินิก นะครับ เสริมความงาม ชื่อ เอ บี ซี นะครับชื่อ เอ บี ซี นะครับนะครับชื่อ เอ บี ซี นะครับอ่านี่ผมอาจจะมองหา บี ซี นะครับมองหาเจ้าของ นะครับ เจ้าของเลยนะครับโอเคหรือผมอาจจะมองหาผู้หญิง นะครับอายุสามสิบห้าขึ้น นะครับเจ้าของ รายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป อยู่ในกทม และปริมณฑล นะครับ ชอบแต่งตัว ระบุให้ชัดเจนแบบนี้นะครับระบุให้ชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะมีลูก หนึ่งถึงสาม คน ระบุไปเลยครับนะครับตรงนี้ระบุให้ชัดเจนเพื่อนๆเขาจะได้มองหาคนให้เราได้นะครับ step ที่สี่ looking for ผ่านไป step ต่อไปครับก็คือ phrase to listen ก็คือประโยคไหนล่ะที่เวลาเพื่อนเราได้ยินเพื่อนของเขาพูดแล้วเราสามารถที่จะนำเสนอสินค้าและบริการเราได้นะครับอย่างเช่นนะครับ ช่วงนี้ หน้า ริ้วรอย เยอะเลย ทำโบท็อก ที่ไหนดี อ่าหรือเป็นต้นนะครับหรือว่าโอ้ยเสื้อใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลยน้ำหนัก น้ำหนัก ขึ้นมา ห้า มา เอ็กซ์ เอ็กซ์ กิโล อึดอัดมากนะครับ อันนี้ก็คือ phrase to listen conversation starter นะครับ นั่นก็คือเราเพื่อนๆในสมาชิกใน chapter ของเราเนี่ย จะเปิดบทสนทนายังไง ให้เพื่อนของเขาเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ติดต่อกับเรานะครับ แล้วก็ได้เกิดงานขายและเพื่อนจะได้ส่ง ref ให้เราได้นะครับ อย่างเช่น เรารู้จักพี่คนหนึ่งเชี่ยวชาญในด้านลดน้ำหนักนะครับ เขาเก่งเรื่องการซ่อมระบบเผาผลาญ เธอลองคุยกับเขาดูไหม เผื่อได้แนวทางในการลดน้ำหนักอย่างแบบยั่งยืน อ่า นะครับ นี่ก็คือวิธีการทำ conversation starter step ห้า เสร็จแล้วครับ ต่อไป step ที่ หก ครับ misconception misconception ก็คือนะครับบางทีเวลาเพื่อนเราเนี่ยไปบอกกับเพื่อนของเขาแล้วว่าเนี่ยรู้จักเรานะนะครับ ลองอยากคุยกับเราดูไหม เพื่อนเขาอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกนะสินค้าตัวนี้เราเราเราคิดว่าไม่จำเป็นนะ หรือว่าเอ้ยไม่เป็นไรบริษัทเรามีซัพพลายเออร์เก่าอยู่แล้วนะครับ หรือว่าของมันเหมือนกันน่ะซื้อที่ไหนก็ได้มั้งนะครับ ตรงนี้คือความเข้าใจผิดของลูกค้า ซึ่งเราจะต้องไปแก้ความเข้าใจผิดนั้น และแนะนำวิธีการตอบข้อโต้แย้งกลับไปนะครับ อีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้เพื่อนเราเปิดการขายให้เราอีกหนึ่งครั้งให้ได้นะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยลดน้ำหนักเนี่ยคนก็จะแบบเออลดแล้วก็โยโย่นะครับนะผมก็จะบอกว่าอ่า misconception ส่วนใหญ่ก็คือลดแล้วโยโย่นะครับ วิธีการตอบก็คือนะครับ เข้าใจเลย เข้าใจเลย ก่อนหน้านี้เราก็คิดแบบเธอเหมือนกัน แต่พอเราได้คุยกับพี่ท่านนี้แล้ว เราเพิ่งเคยได้ยินเรื่องของการซ่อมระบบเผาผลาญ เธอคิดว่าถ้าซ่อมระบบเผาผลาญได้จะดีไหม ลองคุยกับพี่เขาดู เขาแนะนำได้นะ อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็น guideline นะครับที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาโครงจากตรงนี้นะครับ ไปเพื่อที่จะสร้างนะครับสไลด์ Presentation ที่สวยงามได้นะครับหก step เสร็จแล้ว แล้วก็ติ๊กครับ ติ๊กหก step เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะทำไปแล้วกลัวหายไม่ต้องกังวลนะครับนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราหลุดออกไปแล้วเราเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะจำข้อมูลใหม่หมด แต่ถ้าเอาให้ชัวร์นะครับก็กด save ไว้นะครับ มันให้ create account ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ โอเค คุณได้ guideline ทั้งหมดแล้ว หลังจากนี้คุณไปหาวัตถุดิบครับ รูปบริษัทนะครับ ไปเตรียมตกแต่ง Presentation นะครับ ซึ่งแนะนำว่าทำสไลด์ไม่ควรเกิน สิบ หน้านะครับ คุณก็ทำสไลด์ของตัวคุณเองไปนะครับ คุณก็ทำสไลด์ของตัวคุณเองไปนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ติ๊กนะครับ ในส่วนทำสไลด์เสร็จหัวใจสำคัญนะครับ อยู่ที่ข้อนี้เลยครับ คุณจำเป็นที่จะต้องซ้อมนะครับ ในไฟล์ Present ที่เพื่อนๆเปิดดูนะครับ จะมี guideline นะครับ ว่าแต่ละเรื่องแต่ละสไลด์เนี่ยแต่ละหัวข้อเนี่ยควรทำกี่สไลด์ และใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆลองไปดู guideline กันดู แล้วก็อยากให้จับเวลาซ้อมนะครับ จับเวลาซ้อมนะครับ แนะนำให้เตรียมซ้อมนะครับ ก็คุณอยากรู้ว่าคุณพูดดีไม่ดียังไงก็ลองนะครับ record นะครับดูนะครับ ตอนนี้มีเครื่องมืออย่างใช้ Zoom Record ก็ได้ หรือใช้อะไรกล้องวิดีโอ Record ก็ได้นะครับ คุณก็ลอง Record ดูนะครับ ไม่ให้ขาดนะครับ เพราะถ้าขาดขาดคุณเสียเวลา Airtime ของคุณฟรี ถ้าเกินนะครับ คุณจะพูดสไลด์หลังๆไม่จบนะครับ นั่นก็คือ conversation starter หรือ misconception คุณจะไม่ได้พูดนะครับ บางคนเนี่ยเกินมากเลยนะครับ มัวไปเล่าประวัติบริษัทนานมากนะครับ จนไม่ได้พูด looking for ก็มีนะครับนะครับ อันนั้นซึ่งจะทำให้เราเสียผลประโยชน์ หลังจากคุณซ้อมแล้วคุณมั่นใจแล้วนะครับนะครับ ก็รอวันประชุม หัวใจสำคัญครับ ข้อสุดท้ายครับ อย่าลืมส่งไฟล์ให้ประธานนะครับ ก่อนวันประชุมนะครับ อย่างน้อย สอง วัน เพื่อให้ประธานนะครับ มีโอกาสได้เตรียมนะครับสไลด์นะครับให้กับคุณนะครับ เพียงเท่านี้ครับนะครับ การทำ presentation ห้า นาทีนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถได้ airtime ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ได้ trust จากเพื่อนด้วยนะครับ ผมขอจบด้วยประโยคประจำของผมเลยนะครับ BNI จะไม่มีทาง work ครับ หากคุณไม่ work กับ BNI นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็หวังว่านี่จะเป็นประโยชน์ในการสร้างวิดีโอสร้างการนำเสนอ ห้า นาทีให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ